สวัสดีครับรถถังจิตรเมืองนนท์ครับ
สวัสดีครับพี่สื่อมวลชนทุกท่านครับผม
ครับผมบิ๊กแมตช์ในวันที่ ยี่สิบสอง นี้ใกล้เข้ามาแล้ว เครียดไหมฮะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เครียดไม่อะไรเลยนะ
ครับผม
การเตรียมพร้อมของรถถังเป็นไงครับ
ก็เก็บตัวก็ถือว่าตั้งแต่ชกอเมริกานะก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ในบ้าน เล่นกีฬาด้วยอย่างเงี้ยก็สะสมกันไปจนมาหนึ่งเดือนสุดท้ายก็มาฟิตซ้อมเต็มที่ครับ
อือหือ โดยสรุปแล้วนี่ซ้อมประมาณ
ก็ถ้าถ้าถ้าซ้อมก็ก็ซ้อมอยู่เรื่อยมาอยู่ค่ายตลอดครับไม่ได้ไปไหนเลยครับ
เดือนกว่า อ่าฮะ
ครับ
ของทางซุปเปอร์เล็กเขาซ้อมมาเดือนครึ่งนะ
ครับโอ้เขาเขาชนะการซ้อมแล้วใช่ไหมครับ
อ่าฮะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าจะที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าเต็มร้อยละ
เก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้าเลยนะ
ที่ต้องหาล้อเล่นเก้าสิบเก้าครับใกล้ๆแล้วครับก็เดี๋ยวไม่กี่วันก็เดี๋ยวเหลือน้ำหนักอะไรนิดหน่อยก็น่าจะเต็มร้อยครับ
อ่าฮะ เราไม่เคยชกกับน้องเขามาก่อน ไม่ชกกับพี่เขา
ไม่ พี่เขา
ไม่เคยชกมาก่อน
ไม่เคยไม่เคย
แต่เคยเห็นพี่เขาชกละ
เคยเห็นครับ
เป็นไงน่ากลัวไหม
ก็แน่นอนครับพี่เขาก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในรูปแบบมวยไทยทั้งอ่าทั้งห้ายกกับวันแชมเปี้ยนชิพเขาก็สร้างฟอร์มมาดีโดยตลอดครับ
อือหือ ก็ถือว่าอันตรายว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
ในส่วนของรถถังทำการบ้านเยอะไหมในการไฟเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ผมการศึกษาน้อยด้วย
อื้อหือ
ผมอาศัยแก้ในบนเวทีเอา
อ่าฮะ
ใช่ครับ
คือไม่ไม่ไม่ได้ดูคลิปไม่ได้ดูอะไรเขาเลย
ก็ดูผ่านๆได้ครับดูได้ครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาก็ต่อให้เขาดูคลิปผมหรือทุกคนดูคลิปในไฟท์แต่ละไฟท์ของแต่ละคนเนี่ยแต่เวลาชกเนี่ย
อือหือ
มันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
ผมอาจจะออกอีกแบบนึงเขาอาจจะออกอีกแบบเพราะฉะนั้นบนเวทีสำคัญสุดครับ
อือหือ ครั้งนี้นี่เป็นการป้องกันแชมเปี้ยนของเรา
ครับผม
มวยไทยห้ายก
ครับ
ไม่ใช่สามยกนะ
ครับผม
หนักใจไหม ยกมันจะเพิ่มขึ้น จะวางแผนต่างจากเดิมไหม
อืมไม่ไม่หนักใจครับผมก็เหมือนเดิมครับก็โดยสไตล์ผมคิดว่าผมก็ห้ายกไม่หมดแน่นอนครับ
ห้ายกไม่หมด
ครับผม
จะหมดตั้งแต่ยกที่อะไรดี
ก็จะบีบไปเรื่อยครับถ้าพี่เขาเดินใส่ก็ก็ก็โอเคอยู่ครับก็ดีหน่อย
อ่าชอบคือชอบให้ชอบให้ปะทะเลย
ครับ
คิดว่าเกมไฟนี้นี่มันจะลงเอยด้วยกันน็อกเอาท์ไหม
น็อกเอาไหมเหรอถ้าไม่ผมก็พี่เขาครับถ้ามีช่องโหว่หรือพลาดให้กันก็มีสิทธิ์ร่วงได้ครับเพราะว่านวมเล็กและอย่างอาวุธทั้งสองคนหนักทั้งคู่นะครับมันมันสามารถทำร่วงกันได้ครับ
อืมถึงตอนนี้ยังวิตกกังวลอะไรมั้ง
ตอนนี้ครับไม่ครับไม่ครับรอรอได้สิบล้านแล้วเนี่ย
นี่ยัง
<laughs> รอไปเหยียบบนเวทีอย่างเดียวครับเนี่ย
ไฟนี้ไฟแรกเลยใช่ไหมครับที่เราจะได้ค่าตัวสิบล้าน
อ่า
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้พี่ยิ่งกว่าอะไรต่ออะไรอีกครับ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบ
ดีใจมากครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อเห็นบอกว่าเราซ้อมสองค่ายเลยทั้งลูกทรายกองดินแล้วก็จิตรเมืองนนท์เราแบ่งเวลายังไงครับ
ก็อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะอยู่ค่ายแฟนครับ
อืม
ใช่ครับมาเรียนด้วยทางศาสนาอย่างเงี้ยครับ
อืม
อีกอย่างละหมาดอะไรเงี้ยก็จะมาศึกษาที่นี่ด้วยเนี่ยครับ
แล้วก็ที่นู่นวันไหนบ้างนะ
ก็จันทร์ถึงพฤหัสครับ
อ๋อไปจิตรเมืองนนท์
ใช่ครับผม
อืมมีใครเป็นคู่ปั้มคู่ทวนเชิงคู่
ก็ก็แน่นอนครับหนึ่งล้านเล็กครับที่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 จิมนนท์หนึ่งล้านเล็กครับเพราะว่าหนึ่งล้านเล็กมีป้องมีชิงแชมป์ด้วย
ลงนวมให้
ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องไปขี่เรือเฮ้ย
อ๋อ <laughs> อ่าแล้วที่เนี่ยที่ลูกทรายกองดินนะครับ
ที่นี่ก็แน่นอนครับบางยาวมวยหมาแล้วก็บางรถน็อกดาวน์ครับ
เห็นบอกมีอ่านักชกญี่ปุ่นมาด้วย
ใช่ครับก็นักชกญี่ปุ่นมาสองวันครับก็อัดสน่วมแล้วตอนนี้เมื่อวานก็ลงนวมไปประมาณ คนละแปดยก
อืม
ใช่ครับ
การเจอกับซุปเปอร์เล็กเนี่ย ตั้งแต่เราชกวันมาคิดว่าซุปเปอร์เล็กเป็นคู่ที่แข็งที่สุดแกร่งที่สุดเลยไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับพี่ซูเปอร์เล็กเขาเก่งแล้วก็แข็งที่สุดในรูปแบบมวยไทยครับผม
อืม เอ่อที่ผ่านมารถถังป้องกันแชมป์มาแล้วกี่ครั้งครับ
สี่หรือห้า ห้า
ประมาณนี้
เมียบอกมา
แล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่มาชกวันแชมเปี้ยนชิพ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ไฟต์นี้มันมีความยากง่ายยังไง กับไฟต์ก่อนหน้านี้
ก็มันมันยากยากกว่าทุกไฟต์ครับเพราะว่าเราเจอมวยไทยด้วยกันแล้วก็เขาก็เป็นถือว่าเป็นคนเก่งที่สุดอะครับ
อืม อืม
ในรูปแบบมวยไทยตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วครับ
อืม คือมันมีก่อนหน้านี้เคยประกบเจอกันครั้งหนึ่งแต่รถถังถอน
ใช่ครับผม ครับผม
มันก็มีแฟนมวยพูดกันมาว่ารถถังกลัวหรือเปล่าแล้วอยากจะบอกแฟนมวยคนนั้นยังไงบ้าง
ไม่รู้ก็ส่วนมากเมียตอบแทนผมผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากมายครับ
เหรอ
ใช่ครับ
คือไม่กลัวอยู่แล้วระดับนี้
ใช่ครับผมผมส่วนมากผมจะแคร์ครอบครัวเป็นหลักครับ
อืมอืมอืม
ครับผม
คือไฟนั้นก็คือไม่พร้อมจริงๆก็เลยต้องถอน
ใช่ไม่พร้อมครับผมผมคิดว่ารายการวันแชมเปี้ยนชิพจัดทุกครั้งเนี่ยมันเป็นรายการระดับโลก
อืม
แล้วถ้าเราไม่สมบูรณ์จริงๆเต็มร้อยจริงๆอ่ะเราก็ไม่อยาก ไปชกในรูปแบบไม่เต็มร้อยผมอยากชกในรูปแบบที่ผมเต็มร้อยแล้วก็แบบไม่ว่าแพ้ชนะแต่เกมวันนั้นจะต้องสนุกที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม น้ำหนักมีปัญหาไหมครับไฟนี้ร้อยสามสิบห้าปอนด์
น้ำหนักไม่ไม่ครับไม่ครับไม่มีปัญหาครับ
เกินอยู่ประมาณกิโลบอกได้ไหม
กินอิ่มนอนหลับครับ ตอนนี้เหรอตอนนี้ประมาณหกมั้งหรือไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่ค่อยได้เหยียบตาชั่งเท่าไหร่
คือประมาณทุกไฟก็ลดประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ทุกไฟต์ก็ก็มีสิบก็มีครับ
อืมสิบโล
ครับ
ก็ไม่น้อยนะ
เพราะว่าวันแชมเปี้ยนชิพมันชั่งก่อนวันหนึ่งแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ
อืมแต่ไม่ได้ไม่ได้มีกังวลเรื่องน้ำหนักแต่อย่างใด
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
อืมอืม
แล้วแผนการชกอ่ะน้องเราพอจะบอกได้ไหมครับว่าจะชกแผนไหนครับ
นี่เป็น
จะเดินหรือว่าจะแข็ง
เป็นเทรนเนอร์สอนแท้ๆมาถามอย่างนั้นเนี่ย
อ่าเป็นนักข่าวเขาไม่ได้เป็นเรื่องเป็นนักข่าว
อ๋อ ก็ลูกตามรูปเกมครับผมก็ต้องเดินบีบเข้าหาอยู่แล้วแต่ถ้าพี่เขาเดินก็เข้าทางเหมือนกันก็ถือว่าสนุกก็อยากหวังว่ามันต้องรอลุ้นบนเวทีว่า
อืม
ใครจะเป็นฝ่ายเดินผมก็ว่าน่าจะ
อืมอืม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นผมน่าต้องเดิน
อืม
ครับผม
คือแฟนมวยก็คงจะต้องการแบบนี้
ใช่ครับผม
อยากเห็นซุปเปอร์หลังซุปเปอร์รถถังเดินบู
ใช่ครับ
อืม คือหลังจากจบไฟเนี่ย ถ้าเกิดเราชนะเป้าหมายต่อไป เราอยากจะปีนเวทขึ้นไปไหมฮะ
แน่นอนครับถ้าชนะไฟต์นี้ผมก็อยากไปท้าชิงเอ็กตี้ครับ
อืมร้อยสี่สิบห้าปอนด์
ครับผม ใช่ครับผม
มันใหญ่ไปไหมสำหรับเวทนี้
ใหญ่ไปไหมผมคิดว่า ความใหญ่ใช่ทุกคนอาจจะเป็นอุปสรรคแต่ส่วนมากผมไม่เคยได้เปรียบใครนะ
ก็เล็กกว่าเขาทุกไฟต์อยู่แล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวประคองให้นะพี่
อ๋อ <laughs> ใช่จบ อ่าอ่าแต่ว่าก็ต้องผ่านไฟต์นี้ให้ได้ก่อน
ครับผมครับ
อืมอืมอืม
อ่ะอีกคำถามหนึ่งเนาะ
ครับ
ซุปเปอร์เล็กเนี่ยสถิติเขาโหดมากเลย
ครับพี่
สี่ร้อยกว่าไฟท์
ครับพี่
ไม่เคยใครกดเขาน็อกเลย
อ๋อครับ
พอรู้ไหม
ไม่ค่อยได้ไป
อยากเป็นคนแรกไหม
ก็อยากเป็นครับ ใช่ อยากเป็นคนแรกที่เอาพี่เขาน็อกครับ
อืม
ใช่ เพราะอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้อยาก อ่า ตรงที่ว่าไปลบสถิติพี่เขา ผมแค่อยากได้โบนัสครับ
อืม <laughs> ก็คือถ้าถ้าน็อกคือโบนัสชัวร์ๆนะ
ใช่ครับผม
อืม
อืม
ตื่นเต้นไหมครับ มันคือมันเป็นไฟท์ที่แฟนมวยรอคอย ทั้งแฟนมวยชาวไทย แล้วก็แฟนมวยทั่วโลกเลย
ผมว่าคนดูตื่นเต้นมากกว่าผมนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นคู่ไวรัลมาก แล้วก็ทุกคนอยากให้
อืมอืมอืม
อยากให้ชกกัน
ครับ
แล้วเมื่อมันถึงเวลาก็ได้ชกกัน ผมคิดว่ามันเป็นกำไรของท่านผู้ชมที่มาดูในวันนั้นครับ
อืม
อืม
คือก่อนหน้านี้รถถังสัมภาษณ์ว่า คือรถถังอ่าซุปเปอร์เล็กเนี่ย เจอกันเมื่อไหร่ก็ได้เพราะคนไทยด้วยกัน
ใช่ครับ
อยากไปเจอต่างชาติก่อน
ครับ
ทีนี้เนี่ยเขาประกบมาเจอกันเลย รู้สึกมันเร็วไปไหมเซอร์ไพรส์ไหมสำหรับเรา
สำหรับผมว่ามัน มันเร็วไปไหม มัน มันไม่เร็วนะ ถ้าช้าไปผมก็ไม่ได้สิบล้าน
อืม <laughs>
แต่มันก็โอเคแล้วครับ
อื
ใช่ครับ
ม
อืม
ครับ
เมื่อวานซุปเปอร์เล็กฝากถึงเราว่าขึ้นเป็นเวทีใส่เต็มที่เลย เราอยากฝากอะไรถึงพี่เขาบ้าง
ครับ ก็เหมือนกันครับ ผมก็ชกให้สมศักดิ์ศรีครับ ก็ผม ผมก็เชื่อว่าพี่เขาก็ต้องเต็มที่ครับ เราข้างล่างเราเป็นพี่น้องกัน หรือเป็นสนิทกันแค่ไหน
อืม
อาชีพเราต้องเจอกัน เราก็ต้องแลกกันเต็มที่ครับ
มีคุยกันไหมก่อนหน้านี้เห็นถ่ายรูปกอดคอ ล้อเล่นกัน
มีไปเตะบอลช่วงหนึ่งครับพอขึ้นรายการก็ไม่ค่อยได้คุยครับ
เออ
ใช่ครับ พอขึ้นรายการ เดี๋ยวว่าจะทักไปอยู่ครับ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ครับผม ฝากถึงแฟนๆสักหน่อยฮะแฟนๆรถถังเยอะเลย
จบแล้วครับเนี่ย
ครับ
อ๋อ โอเค
ยัง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยอีก
รีบไปไหนแล้วโอ้โห
อ๋อ ก็ฝากแฟนมวยทุกท่านครับ ก็ฝาก อ่า เอฟ ซี ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมดูนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ครับ ก็ผมจะเจอซุปเปอร์เล็กครับ ก็ผมจะต้องป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับสำหรับไฟต์นี้ครับ
เตรียมอาวุธอะไรเป็นพิเศษนะฮะนอกจากหมัด นอกจากเตะ เราจะเห็นอาวุธเด็ดจากรถถังไหมในไฟต์นี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าบางครั้งจู่ๆศอกผมก็ไปน็อกเขา บางทีผมก็ไม่รู้ตัวเองว่าผมจะจะเตรียมอะไรไปบ้าง
แล้วแต่จังหวะใช่ไหม
แต่รับรองว่าครบเครื่องครับผม
อืม มีเอ่อรถมวยไทยเนี่ยก็ถือว่าต่อยมานานแล้วคิกบ็อกซิ่งอยากจะลองหน่อยไหม
ครับพี่ แน่นอนครับ ถ้า อ่า ผ่านไฟนี้ไปได้ด้วยดี แล้วก็ทุกๆไฟท์ที่จะเจอครับ ผมก็อยากได้คิกบ็อกซิ่งครับ อีกเส้นหนึ่ง
อืม เอ็ม เอ็ม เอ ด้วย
ก็แต่ตอนไม่รู้ต้องถามเมียก่อน เพราะเมียไม่อยากให้ตายครับ
<laughs> เหรอ อ๋อ
แต่ก็อยากอยากอยากลองครับ
เออ
อยากชกครับ
อืมเราเคยไปลองมาแล้วกี่ยกนะ
ใช่ สองยก
สองยกเป็นไงบ้าง
เอ้ยยกเดียวแหละ ยก เอ็ม เอ็ม เอ เขา
เป็นไงบ้าง
ยกแรกมวยไทยอย่าไปนับเลย หลับสบายครับ
หลับสบาย
ครับพี่
เออเออเออเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเอาเอาไฟนี้ก่อน
ใช่ครับ
มีพี่ๆนักข่าวคนไหนอยากถามอีกไหมครับ
พี่ถามได้พี่ข้างบนข้างหลังช่องไหนกันบ้างครับ
อืม
อีก
พี่
ไฟต์นี้แฟนกำชับเป็นพิเศษยังไงบ้างครับ
คำถามครับ
อะไรครับ
ไฟต์นี้ครับภรรยากำชับยังไงบ้างครับ
ภรรยาติวเข้มอะไรให้บ้าง
สิบล้านนะครับ อืม ไม่รู้อะไรเหมือนกันอืม
คืนเลยใช่ไหม
ต้องสู้
ภรรยาบอกแต่สิบล้านสิบล้าน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะ
อืม อีกคำถามน้องซุปเปอร์เล็กบอกว่า
ก็
สามไม่สามารถเอารถถังลงได้ในการ ต่อยน็อกหรือว่าชนะน็อกอะไรเนี่ย
ครับ
เรื่องลูกขาเตะขาเนี่ยกังวลไหม แข้งเขาหนักเนี่ยมีเจาะยางเราเนี่ยกังวลไหม
อ๋อ ถ้าเรามีการป้องกันตัวที่ดี ผมคิดว่าไม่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 น่าจะกังวลอะไรมากมายครับ
อืมก็มุมมองของซุปเปอร์เล็กเลยซุปเปอร์เล็กบอกว่าเราเนี่ยไม่ใช่เป็นมวยบู๊เราก็เป็นเป็นมวยที่เก็บอาวุธดีที่สุดเลย
นั่นแหละผมก็ไม่รู้ตัวครับผมจะบู๊หรือจะฝีมือ <laughs> จะออกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ ต้องเอาสถานการณ์บนเวทีครับ
อืม
อืม
เราดูคลิปเขาหลายรอบไหม
ก็ ส่วนมากผมไม่ไม่ค่อยได้ดูครับ
อืม
เพราะอย่างหนึ่งผมจะดูเฉพาะฟอร์มที่เขาอยู่ใน ONE Championship จริงๆ ถ้าผมดูไฟท์ห้ายกอะแน่นอนผมสู้ไม่ได้หรอกครับ โดนเตะรอบเป้า <laughs> อะไรประมาณนั้นผมก็ไม่อยากดูเพราะว่าผมเอาฟอร์มปัจจุบันมากกว่า
อืม
เขาก็ยังมีจังหวะที่ช้าลงกว่าเมื่อก่อนเยอะ อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าการเคลื่อนไหวของเขาบางจังหวะเขาก็ช้า เราสามารถเข้าทำตรงไหนตรงไหนได้บ้างอย่างเงี้ยผมก็พยายามศึกษาตรงนั้นครับ
อืม คิดว่าจุดอ่อนของเขาอยู่ตรงไหนบ้างฮะ
จุดอ่อนของเขาครับ ตอนนี้จุดอ่อนผมไม่รู้ว่าในรูปแบบ ONE Championship แต่ถ้ามวยห้ายกที่เขาเจอมาแน่นอนเขาเจอสไตล์ผมอย่างพรเสน่ห์เขาเจอมาแล้วเขาชนะผ่านฉลุย
อืม อืมอืม
ทุกคนอย่างเสกสรรเนี่ยเขาเจอมาเขาชนะได้อย่างเงี้ยแต่ในรูปแบบ ONE Championship ผมไม่รู้ว่าเขาเจอสไตล์แบบผม หรือสไตล์แบบบู๊ดุดันหรือหนักที่มีอาวุธที่จะปิดบัญชีได้ตลอดเวลาเนี่ยเขาจะทนได้ไหมอะไรประมาณนั้นครับ
อืมแสดงว่าเราก็ทำการบ้านมาดีเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเขาก็พูดเองว่าเขาไม่เคยแพ้มวยบู๊เลยแพ้เฉพาะมวยฝีมือ
ครับก็
แสดงว่าเราก็ศึกษาเขามาดีเหมือนกัน
ก็ก็ก็ต้องศึกษาครับ ใช่ครับ
ไฟนี้จะเห็นรถถังยื่นคางให้ต่อยไหมฮะ
ไฟต์นี้อะครับ อืมมันจะดีอ่ะ <laughs> รอลุ้น
<laughs> ไม่ดีกว่า
รอลุ้นครับ
รอลุ้น
อืม
ทีต่อทีคิดว่าเราทนเขาได้
ก็ก็น่าจะทนได้ครับ
แต่เขาจะทนเราได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
ก็ต้องไปวัดกัน ใช่ครับ
ครับ
คิดว่าบนเกมบนเวทีจะออกมาในรูปแบบไหนครับน้อง
ก็ผมก็อยากอ่า ใจสำคัญนะ ในเมื่อมันเกิดขึ้นสิบล้าน แล้วผมขึ้นไปเหยียบบนเวทีสิบล้าน ผมก็อยากคว้าโบนัสสักแสนเหรียญอีกอีกช็อตหนึ่งเนี่ย
อืม
ถ้าทำได้ผมก็อยากทำอยากถ้าเขาพลาดผมก็ต้องเอาไว้ได้ครับ
รถถังยังมีไฟต่อยได้อีกนานไหมครับในวันแชมเปี้ยนชิพ
ไฟอะครับ นานนะครับ
อืมอืม
ถ้าเมียไม่กระทืบผมตายก่อน ต่อยได้นานครับ
ปีนี้รถถังอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบหกเองครับ
อีกหลายปี
ใช่ครับพี่
อืม อ่ะมีพี่คนไหนอยากถามอีกไหมฮะ
ครับ
ถามได้ครับพี่ ที่มาสายถามอะไรไหมครับ
อ่าฝากถึงกองเชียร์อีกสักครั้งหนึ่งครับรถถังครับ
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย อันนี้ก็ตั๋วหมดแล้วนะ ไปดูที่เวทีไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ ก็แต่ไม่เป็นไร ทางช่องเจ็ด เปิดให้ทุกท่านรอเชียร์ตาม ทีวี อยากให้ทุกท่านมาชมกันก็สำหรับคู่นี้ได้เกิดขึ้นแล้ว ผมคิดว่าทั้งสองคนผมกับพี่ซุปเปอร์เล็กออกอาวุธเต็มที่แน่นอน ไม่สนว่าเราจะสนิทกันแค่ไหน อาชีพเราก็ต้องใส่กัน เขาอยากได้เข็มขัดจากผม ผมก็ต้องป้องกันแชมป์เข็มขัดเส้นนี้ไว้ได้ครับผม ผมอยากเป็นตำนานในวันแชมเปี้ยนชิพครับ
อืม
ครับผม
โอเค ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับพ่อหนุ่มสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ ครับ